เป็นไงบ้างครับร่วมงานกับ Daily New ครับผม
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงานกับ Daily News แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่มากขนาดเนี้ยครับแล้วก็รวมถึงไม่ใช่งานธรรมดาเป็นงานที่แบบการกุศลด้วยนะครับก็เหมือนได้ร่วมทำบุญไปด้วยในตัวครับ
งานนี้พี่นัทเตรียมตัวไงบ้างครับผม
ก็นะก็เตรียมนะครับสำหรับแบบเพลงใหม่ของนัทนะครับแล้วก็รวมถึงแบบเพลงมีเพลงเก่าด้วยเนาะที่แบบว่าเป็นประกอบซีรีส์นะครับก็เตรียมมาร้องในงานครั้งนี้ด้วยครับผม
จริงๆพี่นัทเป็นคนชอบทำบุญไหมคะ
จริงๆชอบทำบุญนะครับคือทำอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาเดี๋ยวนี้เขาก็สามารถทำบุญออนไลน์ได้แล้วครับก็จะทำอยู่ทุกเดือนครับ
และอย่างที่บอกว่าเพลงใหม่เป็นไงบ้างเพลงใหม่
เพลงใหม่ครับก็เช้านี้ Be My Girls นะครับเพิ่งปล่อยไป เมื่อประมาณวันที่19นี้นะครับก็ เรื่อยๆครับยังแบบไปได้เรื่อยๆครับ
อ่าเล่าบรรยากาศการทำงานของเพลงนี้ให้หน่อยว่าได้ทำงานกับพี่เป้ด้วย
ใช่ครับก็สำหรับเพลงนี้ก็สนุกมากๆนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆที่ได้ทำงานกับพี่เป้วงไม้นะครับก็คือได้ work กันตั้งแต่ part แรกของเพลงที่แบบยังแต่งกันไม่เสร็จเลยนะครับรวมถึงว่าเลือกสไตล์ดนตรีแล้วก็แบบสไตล์การร้องก็ได้พี่เป้มาช่วยนะครับแล้วก็นอกจากพี่เป้เนี่ยก็มีพี่เบิ้มนะครับวง 60 Mile มาช่วย mix แล้วก็ช่วยดูเรื่อง sound ให้ด้วยครับ
อยากให้พูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำ MV หน่อยค่ะ
ครับก็การทำ MV ก็จริงๆก็เป็น MV ที่ ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราถ่ายกันตั้งแต่ที่กรุงเทพอะครับตั้งแต่ตี 5แล้วก็คือตอนประมาณ9โมงเนี่ยก็ไปลุยกันต่อที่เขาใหญ่ถ้าเกิดว่าได้เห็นกันก็จะมีฉากแบบ ปีนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ทำอะไรที่มันแบบค่อนข้าง adventure มากมายครับก็สนุกมากๆครับ
พูดถึงผลงานการแสดงหน่อยล่าสุดนัทได้กลับไปร่วมงานกับทางช่องสามเรื่องคู่เวรเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับ ครับก็เนี่ยครับพรุ่งนี้ก็มีไปคิวถ่ายครับสำหรับคู่เวรก็เป็นการร่วมกลับไปร่วมงานกับทางช่อง3อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เล่น เป็นยังคงเป็นวายอยู่นะครับสำหรับเรื่องคู่เวรก็ รู้สึกดีใจมากๆที่แบบว่าได้กลับมาร่วมงานกับทางช่อง3
แล้วเราจะได้เห็นผลงานอื่นของนัทอีกไหมคะ
เร็วๆนี้ครับก็มีซีรีส์วายแน่นอนครับก็โชคดีมากๆที่ได้กลับไปร่วมงานกับ Move อีกครั้งหนึ่งที่ทำออกซิเจนนะครับก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่เป็นซีรีส์วายนะครับยังไงก็ต้องขอฝากแบบทุกคนแบบคอยติดตามกันด้วยนะครับน่าจะแบบว่ามีอะไรอัปเดตกันเร็วๆนี้ครับ
สุดท้ายแล้วให้นัทฝากเพลงแล้วก็เห็นเขาว่ามี dance version ด้วยให้ฝาก
ครับยังไงก็ขอฝากเพลงใหม่ของนัทนะครับเช้านี้ Be My Girls นะครับก็สำหรับตอนนี้นะครับก็เข้าไปดูได้แล้วนะครับทางช่อง YouTube ศุภณัฐ Channel นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น JOOX Spotify หรือว่า Apple Music นะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีเป็น Dance Version ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้มันอันนี้ออกมา
ต้องบอกลูกด้วยนะคะ ลูกยังนอนไม่พอค่ะตอนนี้ พี่นัทพี่นัทต้อง
อันจริง หนูวางไว้ก่อน
กล้องนี้ค่ะอ๋อไม่ได้ถือค่ะ